สวัสดีครับ พวกเราปนปสิบสี่กลุ่มไก่ฟ้า จ้า วันนี้พวกเราอยู่ที่เทศบาลนครปากเกร็ดครับ เรามาทำกิจกรรม
ทูตน้อยปากเกร็ด
ครับสำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นความมุ่งมั่นของสถาบันพระปกเกล้านะครับที่ต้องการที่จะพัฒนานะครับพลเมืองให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นในส่วนของเยาวชนนะครับที่ต้องการให้เกิดความเรียนรู้แล้วก็ความตระหนักรู้ในส่วนของวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ปากเกร็ดนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยมอญ
ขอขอบคุณท่านรองปลัดเทศบาลนะครับ ที่ให้เกียรติรับรองกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ก็ขอให้การฝึกอบรมในวันนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ ทั้งทางนักศึกษาผู้จัดและทั้งทั้งเด็กๆนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ
สำหรับกิจกรรมภายในงานวันนี้นะครับก็คือน้องๆที่เป็นเยาวชนนะครับจะมามีส่วนร่วมครับในการเป็นทูตสื่อสารวัฒนธรรม ในส่วนของวัฒนธรรมไทยมอญแล้วก็วัฒนธรรมของปากเกร็ดออกไปให้กับคนภายนอกได้รับรู้นะครับโดยแบ่งช่วงออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกคือเราได้เชิญวิทยากรนะครับก็คือคุณกอนะครับจากเพจวุ้นแปลภาษานะครับมาเล่าแล้วก็มาทำเวิร์กช็อปนะครับเพื่อเป็นคล้ายๆกับการติดอาวุธให้น้องๆได้มีความสามารถมีทักษะในการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะครับพอน้องๆเนี่ย มีความสามารถในการเล่าเรื่องแล้วเนี่ยเราได้เชิญปราชญ์ชุมชนแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านมาในช่วงบ่ายนะครับก็คือได้มาเล่าถึงวัฒนธรรมไทยมอญนะครับ
จะทำยังไงเราจะเอาแก่นเอาสาระเอาคุณประโยชน์ของ ศิลปวัฒนธรรมนะไปบอกเขา
สิ่งที่เด็กได้เลยนะคะก็คือความภาคภูมิใจของเราเองอะค่ะว่าเนี่ยเรามาจากนครปากเกร็ดนะเรามีสิ่งของที่เป็นของเราเองอะค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับข้างหลังเรานะครับเราก็มาอยู่กันที่ฐานที่ปราชญ์ชุมชนนะครับจะมาสอนน้องๆนักศึกษา เด็กนักเรียนนะครับในการผลิต สบายมอญครับซึ่งเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่เป็นมรดกตกทอดกันมาของคนมอญนะครับ
น้องว่าจะไปทำคอนเทนต์เรื่องอะไรครับ
น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละครับ
เรื่องนี้เรื่องสบายมอญอ๋อน่าสนใจทำไมสนใจเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าลายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเราอยู่แล้วด้วยเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเรา และมันก็สวยงาม
น้องๆได้เรียนรู้อะไรบ้างที่ปราชญ์ชุมชนเราได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คะ
ได้เล่าถึงตำนานของหงส์ที่มีความสำคัญกับชาวมอญค่ะ ว่าเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ได้รู้ถึงตำนานของวัดกู้ แล้วก็ชื่อเก่าของวัดกู้ค่ะ
มีในใจหรือยังว่าอยากทำคลิปด้านใดคะกลุ่มนี้
มีแล้วค่ะ แต่ว่าขอเม็ดไว้ก่อน
ขอเม็ดไว้ก่อน เรามาในกลุ่มต่อไปนะคะเป็นฐานให้ความรู้เรื่องอาหารพื้นถิ่นของชาวมอญปากเกร็ดแห่งนี้ไปดูกันเลย อันนี้ก็คือมาเรียนรู้ในฐานวัฒนธรรมด้านอะไรคะฐานนี้
เป็นด้านอาหารค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างคะที่วิทยากรได้สอนไปในอาหารพื้นถิ่นของชาวมอญปากเกร็ดนะคะ
ก็เป็นวิธีการทำมะตาดอ่อนค่ะเป็นแกงมะตาดแล้วก็จะเป็นกะละแมค่ะ
แล้วสนใจจะทำคอนเทนต์เรื่องอะไรคะกลุ่มนี้
สนใจเรื่องการกินค่ะ
เลือกแกงมัสตาร์ดเป็นหนึ่งในช้อยไว้หรือเปล่า
เลือกแน่นอนค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่คือกะละแมของที่ปากเกร็ดแห่งนี้นะคะพิเศษกว่าที่อื่นคือกระดาษห่อเนี่ยทำมาจากแป้งข้าวเจ้าสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ไปค่ะ เยี่ยมค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่น้องๆนะคะได้ชมเอ่อได้คุยกับปราชญ์ชุมชนทั้ง สี่ กลุ่มแล้วนะคะลำดับต่อไปเนี่ยก็จะมาชวนน้องๆเนี่ยทำ storyboard กันนะคะ จะได้มีการวางโครงเรื่องราวต่างๆนะคะ ก่อนที่จะทำคลิปวิดีโอ TikTok นะคะ จะได้มีแผนการในการทำงานเวลาที่ไปถ่ายคลิปเนี่ยก็จะทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ นี้พี่ใหญ่นะคะจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอนะคะ ที่น้องๆกำลังจะส่งประกวดกันนะคะ ก็ key หลักของวันนี้เลยเนี่ยจะเป็นการเขียน storyboard นะคะ
วันนี้ได้อะไรจากการอบรมครั้งนี้บ้างคะ
ได้หลายอย่างเลยครับ การทำ storyboard
แล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะคิดว่าจะสามารถทำคลิปได้ปังๆได้เลยไหม
ได้ครับ
เชื่อมั่นในฝีมือแน่นอน
เพราะว่า เพราะว่ามีประสบการณ์จากการทำงานส่งครูครับ
ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ ได้เห็นมุมมองการทำงานการเป็นทีมมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนมอญด้วย
ปากเกร็ดมีดีกว่าที่ทุกคนคิด
ปากเกร็ดมีดีกว่าที่ทุกคนคิดฝากเชียร์ด้วยนะคะ ขอชื่อทีมอีกครั้งค่ะ
ผู้น้อยทราเวลค่ะ
หลังจากที่น้องเด็กๆเนี่ยได้พบปะหรือว่าเยาวชนเนี่ยได้พบปะกับทางปราชญ์ชุมชน หรือว่าเป็นหนังสือเดินได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องๆหรือว่าเยาวชนก็จะเกิดความตระหนักรู้ทางด้านวัฒนธรรมเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการเผยแพร่สื่อทางวัฒนธรรมออกไป หลังจากนั้นเนี่ยน้องๆก็จะทำการสร้างคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเผยแพร่ แล้วก็จัดเป็นการประกวดเกิดขึ้นนะครับ โดยเราก็มีการจัดการมอบรางวัลในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเยาวชนก็จะเกิดความตระหนักรู้ว่าเอ๊ะวัฒนธรรมของเราเนี่ยมีอะไรบ้างและการเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามในส่วนของพื้นที่ปากเกร็ดเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์อันคุณูปการนะครับจะมีการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นครับเพราะว่ามีผู้คนมากมายก็สนใจว่าปากเกร็ดเนี่ยไม่ได้มีแค่สถานที่ท่องเที่ยว
ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ทีม ทีมชุดน้อยชาวบ้านจากโรงเรียนปากเกร็ดค่ะ
ก็แนวคิดที่ทำเป็นละครสั้นนะคะ เพราะอยากให้แบบว่ามีลูกเล่นนิดนึงค่ะเพราะอยากให้แบบว่าเฮ้ยเหมือนดูละครอะไรแบบนี้ แล้วก็ได้เข้าถึงวัฒนธรรมมอญแบบว่าในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำเป็นพ่อแม่จีบกันในยุคนั้นนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมมอญเนี่ยมีมานานแล้ว และหนูคิดว่าในสมัยนี้ก็น่าจะสืบสานต่อไปเรื่อยๆ
ก็คอนเทนต์ของหนูนะคะ ในคอนเซปต์ก็คืออยากทำให้แบบทุกคนได้เข้าถึงการท่องเที่ยวของปากเกร็ดมากขึ้นค่ะ โดยแบบว่าใช้งบทั้งหมดกี่บาทสามารถไปได้ แล้วก็มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างที่หลายคนอาจจะยังแบบไม่รู้จักหรือว่าเป็นสถานที่ที่ดังแล้วแบบยังไม่มีโอกาสได้ไปก็เลยไปทำการรีวิวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้แนวคิดในการทำคลิปมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวปากเกร็ดครับที่แบบว่ามีความอบอุ่นมีความเป็นกันเอง และอยากสื่อสารผ่านทางช่องทางออนไลน์ครับ อยากแบบเสนออาหารพื้นเมืองที่ของชาวปากเกร็ดของชาวมอญที่คนไม่คนทั่วไปที่ไม่ค่อยรู้จักครับ อยากสื่ออยากแบบให้เขาได้รู้ว่าอาหารมอญก็น่ากินเหมือนกันนะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ตั้งแต่สถาบันพระปกเกล้านะครับจนมาถึงเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่จัดการทุกอย่างนะครับ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรโครงการย่านนี้ดีจังสนับสนุนทุนทรัพย์ในการจัดงานทั้งหมดรวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยนะครับและที่สำคัญเลยก็จะเป็นในส่วนของน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกัน ทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับในกลุ่มไก่ฟ้าทั้งหมดเลยที่ตากตามกันมาเป็นเดือนนะครับ ในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็มีความสุขมากๆครับที่กิจกรรมมันลุล่วงไปได้ด้วยดีครับขอบคุณมากๆครับ
เย้